เฮลโหลสบายดีทานผสมยินดนีทานผระสมเขบบ้าสู่บ้านบ้าวล่าอยู่เท็กซัสเดอ้อฮะเมื่อนี้บาวล่ากาอยู่บ้านทานผสมผสมิมาเหือสนดาดกินไปไปบง่งลำการทานสมไปฮะเมื่อนี้ก็ไปตลาดมาทานผสมว่าสิมาเห็ดอาหารเห็ดสนดาดกินวัสด คืออยากกินสินดาาก็ไปได้สินนี่มาสินซันเออ,อนออออิวยอร์กรอนนิวยอร์กว่าจ้ะนิวยอร์กสเต็กนี่แหละวก็สินมูสามสันเน,อนาอมีนางพรไปได้มามีพักบัวมีเฮดแน่นี่ก็ประกาศข่าว ประกาศข่าวแล้วกับอกคอรีว่าจะกินซีนดาษนะเราลงทุนไปตลาดมาเรียบร้อยแล้วกำลังสิกาเเรียมกันกินซีนดาดพี่นอ,อขึ้นยากเนาะบางครั้งกะเข้ากก็ตองการเอาโปรตีนเข้าไปนะกินจะพักแต่มีรารทุกทุกมมือกับหวัวรุดหน่อยจอยลงอืม ว่าจากนแล้ลองลองเบิรงละ่ะนี่ก็ได้อาง n g l i s h c u c u m b e r เนะาะมักแตงอังกฤษก่าสัมักแตงเงาวว่าสะเพิ่นจะไม่เห็ดคิมจีจะไม่เห็ดคิมจีคิมจิ้อ่อมักแตงกินมาทันนี่แคบกับคิควคอมเบอร์ นี่เขาก็กะเกลียมเนาะเขาซอยตัวนี้เขาใส่ห็ดอันน่ะคิมจิเห็ดคิมจิเอ่อคิวคัมเบอร์เขาก็ซอยสปริงโกลเดียนแครอทหัวพวกบัวใหญ่นี่ก็อังกฤษคิวคัมเบอร์เขาาเกลียมแดดให้มีแต่เขาจะเอาเบสของอ่าคิมจิซอสใส่เนาะเออมันจะบอกแล้วภาษาลาวก็คือตำมะแข้งแหละทำส้มอ่าหมดเดียวก็ตำมะแข้งนั่นแหละฮะ เพื่อน้องกันว่ามันเสออมากมาหมดเด้มีห้ากับสก้าเกียมปุ่งเลยเนาะสิ่งที่ห้าซ้อยไว้ห้ากับเทต้องใส่กันหลดมีหัวซ้อยพักบัวหัวแครอทนะอามันลงไปเออกระเทียมอามันลงไปเอปเอพ้าวได้ของอ่ามักเพชร เกาหลีเอาไปลงไฟน้ำปลา,าน้ำตาลน้ำตาลครับน้ำาน้ำปลาแน่น้อยนึงเลยกันชชน,นะใส่น้ำมันใส่น้ำมันใส่เซีมีออยนี่มาปรุงอย่างนงเลยเป็นหวนีนึงอย่างนี้ก็จะหายแสบคักระม่บ,บ้านไขว่าใส่พาวเดอร์น้ำแป้งนุ่งนั่นแหละ ตอนแนวมาจุดแสบใส่น้ำเบนิกาที่มาก่อนนะเตรียมก่อนมันยังดีไปเตรียมก่อนใส่น้ำไรซ์เบนิกาเข้าไปแห้งมา,มาฉุนๆอา่านไม่ซมฮะเขาจะว่าย้ำหมักแตงกวาแม่นไปได้ นีว่ว่าใบวายา่มเลยมันตุนะตะลักของเขาเกาหลีหากจะเล่าเ้ามาเห็ดวายัามหมักแป้งหะล่ะหรือตำหมักแป้งถ้าจะตำมันจะใส่โคกเนาะอันนี้เ้าใส่อันนี้เ้าก็จะว่ายัม่มใช่ไหมวายั่มหะล่ะ หมักแตงมาแล้วจ้ะียบร้อยละใส่หุวถ่ายเข้าใส่สปริงตัวนี้ใส่ลงไปโคลนโคลนน,นี่งาลงไปงาขาวลงไปโอเคแค่นี้ก็เป็นย่ำหมักแตงย่ำหมักแตงสไตล์เกาหลี

อันน้ำวินาทใส่อีกหน่อยนึงครับมันสม้มเอาวินาทีของเกา,ากนะแซ่บแซบโอ้ยคากมันผ่านม,าสมัส้มร้อมบางเด้อไผอยากนะย่ำหมักแลงแซบ่บนีห่อก้าวเกียมพักเข้าหยาบบ่อยเนาะ,ะเดออมาว่ามียังไหนอยู่ในถาดตัวนี้นะมีเห็ดมีผักกาด มีผักบอกคเรีมีผักกาดขาวสปริงโอเนี่ยมีเนีมีหอดผักกาหน้าพร้อม,มเลยท่านผู้ชมนี่ยผักกาดหน้ากันนี่ยอ่าแล้วแต่ใครหมักหน้าใดใส่แน้าหนักผักมีสีซ้อมเนาะกินผักกินมีเพิ่นว่าดีกว่าสุขภาพเพิ่นว่าได้อืมหอยเบ่อตออ่าว่าลงไปนะกันยังมีผักอีกตัวอื่นท่ามมนผู้ชมในก็เสซนหล่อน อนะทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็เรียบร้อยแล้วเนาะหมอเขาก็ข้างขึ้นมาละวสินดาบมันก็น,น,นี่แหละอืมมีสินเข้ามาเรียบร้อยนํำเจวสุกิเข้าพักมีสีซอมอ่าไทยมักเพชรเอามักเพชรใส่อู้หายไปแล้วก็ถ่ายเน,น,น,นื่นนี่อืมเหนื่อย ตัวนี้ก็คิมชีเคียมข้นมาคิมจีหาเรียบร้อยพักดองห้าเส้นห้าเรียบร้อยอ่าหลวดมัน้องกว่าดังรอบดีไหมอ่าเตรียมพอ get ready to eat หน w โอ้ยัองท่านถ่ายเบุดรเล็กเน,น่ะ นี่มีมีหมตามสัตว์มีกุ่งอามีกุ่งไฮเกร์ปอนี่กุ่งใครเกริดแสวมอ่อาใส่ลงไปกำลังใส่หมอนยังไม่ทันหอนแต่เอาใส่ไปก่อนนะโอะ้มีอาการได้ ไรกจะเริ่มต้นกับตัวนี้เนาะเริ่มต้นกับอ่าคิวคัมเบอร์คนนี้เนาะเอาคิวคัมเบอร์ This is the good things right here โอเคเอาขนาดนีงก่อนเนาะ mhm hãy mắm đi kim chi hai mắm kim chi hai mhm Rất mhm good. Super good. Hmm. This is real good. <coughs> ไม่นี่พระดมบทั้งมาทางนี้บอใส่ใส่เทียนนะยปอเนาะใส่แรมเออใส่แคนโด่ะกำลังดีวีซีกำลังสูงก็จะกับซ่งข้าม

ใช่เอาเีแ okay, ่เอาน้อตีหมกนี้ตีงเอาใส่เดือมหมกใช่เอาเนี้อุ๊ดอืมกุ้งใช้กระซิมเป็เนาะ bỏ qua mày hạt này, mày tắt. Ah, tắt. Hm, chào chào. tắt rồi. chào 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 Nó chào chào Nó chào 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 เนี่ย <Yeah. S 2> เอาเจาะเจะตากว่ะเนี <Yeah. S 2> mm ่ย hmm. ร mm ีบอยู่นี่คลีนมันกำลัง hmm. นั่งเพิ่มเพิ่มเ,เลม่ม่างรางรางรางปุ้มโอ้ใส่ตัวนี้ปะแสียบยำเที่ยควคำเบิร์นอืมอืม

หนึ่งต้องกินพักกินมีน้ำไหมนื้เบื้องเบื้องนี้ไฟแห้งมา,ม,มาดังเนาะเนี่ยไครมาหาจังง <c oughs> าก็ตัวเพนเดอร์โอเคตอนสีข้ามมืนเยอะเลยถามก่านคเพชรไหมโอ้องเงี้เพชรห้อน Ừ. Mm. Nó no, bé được vậy à Vậy hoàn toàn ừ i don't need it. you know how to do that bill huh? you knock at the bottom of it, and it come down there yeah let me get some of this this good thing. thơm ngon, áo, rồi, tô này ok này, thịt ok đấy, thịt ok đã. It's good. Hmm. I, can it. I can try it. oh can yeah. it. You need the beef? Get the beef right here. I much more time on that. How much more? Time. Oh. 2 minutes? 3 minutes? Yeah, you can me try it. It's, it's done now. I mean, I can't eat a bit of it now. It's right there. Yeah, it's, I think it's cooked. đang biểu gì? Đang kêu sai khăng khắc, anh yeah. Xin đát xin đát cửa อือครับกินบีบมันพักหน่ออืมกินพักกันนะอือ,อบอ๊วย อตังเ่ะไปแล้วก็เห็ดเห็ดอืมตอนตอนเออก็สไล่ใหน้าม่วงเอาบล้อบล่อบล่อไหว้ซึ่งนาวมันไฟมันแห้งมันมันเห็ดแสบ Big cream rice. Yeah. Mm. Mm. Mm -hmm. Yeah. Huh. Mm. ฟักปุดเดียมันนี่ตุกคัดฟสบิกฟิสาดสินมูสามสันโอ้ได้กกันเีย It was... สไตล์คั้นี้่านจะกินไสะลัดเค็ดแพ่นะนนะโอ้ no comer, นงเคี้ยวกระเบื้องนัดเอกไปจ้ะ

chút Bắt cá đong. mặn. Nha đong nhung

สินดาบเนี่ยนิวยอร์กสเต็กมันได้สินดาบกันนะอืม

German. Vâng, hmm. vâng hmm. si oh. Yeah, it's <coughs> <Not thần. coughs> บ <Yeah. S 2> พักนั้เนี่าได้ะวิตท็อกเอ้ฟิวอยอะอ่ะฮืมเชดอีดออเดต นิ่นเลยทำทีน่งสินดสตล์เกาหลีนะแต่เล่าเห็ด

Ok. Thank you. Ừ. Um. Xẹp im lại, thấy không? Ừ. สินดาดอ่ะมิวโยกสเต็กเออ